อืม ฮะ หิวหิวหิว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะเดินทางออกนอกสถานที่นะครับ ออกนอกบ้านนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ครับ เป็นEP แรกนะครับ เกี่ยวกับรายการใหม่ของเราครับ นั่นก็คือสุดครัวครับ สุดครัว เป็นรายการเกี่ยวกับการทำอาหารครับ สำหรับ EP แรกของเรานะครับ เราจะพาเพื่อนไปดูเรื่องราวของอาหารที่ทุกคน หรือหลายๆคนครับที่ชอบนะครับ นั่นก็คือหมูกระทะครับ เดี๋ยว เราจะไปดูกันว่า ก่อนที่จะมาเป็นหมูกระทะให้เราได้นั่งกินกันนะครับ เขามายังไง นะครับ เราไปกันเลยครับ ไป ออกเดินทางกันครับ วันนี้ มาอยู่กับพี่ตีแล้วนะครับ เจ้าของร้านรุ่งเรืองหมูกระทะสาขา2ครับ สวัสดีครับพี่ตีครับ
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ ร้านเราคือเปิดเฉพาะ สั่งกลับบ้านอย่างเดียว สั่งกลับบ้านแล้วก็ชั่งขายเป็นกิโล
อ๋อขายกิโลด้วย
ครับ เดี๋ยวเช้านี้จะพาไป จ่ายตลาดก่อน
นี่ต้องไปทุกวันไหมครับตลาดจ่ายตลาดเนี่ย
ไปเกือบทุกวันครับ เกือบทุกวัน
เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดเลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงตลาดแล้วนะครับ ตอนนี้มาดู อาหารทะเลก่อนครับ อะไรก็คือไก่ โอ้ ใครที่จะมาซื้ออาหารทะเลนะครับ เราว่านะ ตลาดกลาง รัตนากรอมตะเนี่ยอาหารทะเลก็เยอะเหมือนกันนะครับ ตลาดอยู่แถวๆเฟมิลี่นะครับเฟมิลี่นาป่า ตัวนี้ได้อาหารทะเลครบแล้วครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับไป วันนี้ เรามาอยู่ที่ตลาดใหม่นะครับ ตลาดใหม่ชลบุรีครับ ก็ ค่อนข้างจะวุ่นวายครับ คนเยอะมาก วันนี้มาซื้อผักครับ อันนี้ก็มาซื้อผัก กาดผักกะหล่ำนะ เลือกเองครับ แล้วก็ชั่งกิโลเอง เมื่อกี้ได้ผักกะหล่ำแล้วนะครับ เดี๋ยว ไปกันต่อ ตลาดใหม่นะครับ ก็จะเป็นตลาดขายส่งนะครับ ทำให้ ดูเหมือนว่าคนจะเยอะๆหน่อย จะดูวุ่นวายหน่อยนิดนึง การเดินจ่ายตลาดมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ กว่าจะครบเนี่ย ต้องใช้เวลาสัก2 ชั่วโมงได้นะ ถ้าคนเยอะที่ลำบากก็คือ ลานจอดรถเนี่ยนะครับ ก็กว่าจะได้ที่จอดกัน แล้วก็ลำบ่เจ้าบ่เอาอย่างอีกบ่ ตอนนี้ก็ได้ของครบแล้วครับ ก็ปกติแต่ก่อนได้มาซื้ออย่างนี้ทุกวันเลยครับผัก
อ๋อไม่ปกติจะมีรถมาส่งครับแต่ว่าช่วงเคอร์ฟิวเราต้องมาซื้อเองตอนเช้า ปกติจะมีรถ มาส่งที่ร้าน
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงร้านแล้วครับ เอาของลงก่อน ก็ เอาลงดู วัตถุดิบที่ไปซื้อวันนี้ครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยว ตอนเย็น ก็จะมีหมูมาลงครับ ก็เนื้อหมูนะครับ แต่ตอนเย็นเรามาอีกทีนึง ตอนนี้ก็ 9:30 ละ อันนี้คือเตรียมหมูครับ นี้ก็เวลา 4 โมงเย็นพอดีครับ ก็ เตรียมของครับ นี่ นะครับ ข้างล่างเป็นน้ำแข็งนะ ก็โรยเกลือ อันนี้เตรียมทุกวันเลยไหมครับ
นะ
ทุกวันเลยเตรียมอย่างนี้ทุกวันใช่ไหม
เออทุกวันเลยครับ
เมื่อกี้ใส่เกลือให้น้ำแข็งมันแข็งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าไม่แข็งมันจะละลายเร็วเลย
นี่ก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ รอคนมาสั่งครับ รอลูกค้า จ่ายประเดิมก่อนเลยวันนี้
ย้ายมาประเดิมก่อน
หมูทางร้านก็สั่งแบบสำเร็จมาก็คือหมักมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะลองสั่งดูครับว่า จะอร่อยจริงไหม เดี๋ยวเราจะสั่งไปกินที่บ้านกัน เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมา ชั่งดูนะครับว่าของเรามันเท่าไหร่ หมดเลยครับ นี่ได้ไหม เอาหมดเลย2 โลครึ่ง
2 โลครึ่งแล้ว
โอ้ดีเลย2 โลครึ่งครับ โลละ160ตอนนี้เรามาลองกินกันดูครับ กินกันที่ร้านนี่แหละ ลองชิมดูว่ามันอร่อยจริงไหมสุกแล้วสุกแล้วกินกันที่ร้านนี่แหละสุดๆเลย
ดูสีหน้านะฮะโอ้โหไม่ธรรมดา
ยิ่งออกหวานๆเปรี้ยวหวานนะครับก็จะมีความเผ็ดนิดหน่อย อันนี้คือหมูพริกไทยดำครับ เนี่ย มา ฮะ หิวหิวหิวอ่ะ อร่อยครับ
รุ่งเรือง2นะครับ อยู่ถนนเส้นหนองตำลึงบ้านเก่า เบอร์โทร 0623431363 นะครับ โทรสั่งได้เรามีบริการส่งฟรีในพื้นที่ใกล้เคียง ครับผมหรือว่าจะมาเลือกตักที่ร้านก็ได้
อ๋อ
ได้หมดครับผม
อันนี้เปิดกี่โมงครับ เปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่4 โมงครับ4 โมงถึง3 ทุ่มตอนนี้
อ๋อ 3 ทุ่ม
ครับ ครับผม
โอเคขอบคุณครับ ก็ร้านเปิดตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับ ถึง3 ทุ่มใครที่อยู่แถวนี้นะครับหนองตำลึง อยู่ตรงซอยตรงข้ามซอยตรงข้ามกับวัดหนองตำลึงครับ ก็เข้ามาทางนิคมอุตสาหกรรม อมตะซิตี้นะครับ ก็ประมาณสัก500 เมตร ก็จะเจอครับป้าย รุ่งเรืองหมูกระทะ2ครับ ก็บุฟเฟ่ครับ129 บาท แต่ตอนนี้ก็คือ สั่งมากินบ้านนะครับ เพราะว่า พลกครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็อยากลองชิมดูก็เชิญได้นะครับ นี่คือส่วนของเราครับ2 โลครึ่ง ก็400 บาทครับ เดี๋ยว เราจะ ไปกินกันที่บ้านครับ กับครอบครัวนี่แหละมา เจอกันที่บ้านเลยครับ ไป ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับหมูกระทะพร้อมแล้ว เรามาลุยกันครับ นี่คือหมูที่เราซื้อมาจาก รุ่งเรืองหมูกระทะนะครับ นะ เมื่อกี้เราก็ลอง ชิมแล้วแหละ ที่ ร้านนะครับเนี่ย ทำกินที่บ้านครับ บ้านของเราเองกินกับครอบครัวนี่แหละ หมูกระทะที่อร่อยนะครับกินกับครอบครัวยิ่งอร่อย ไง เบอร์กดฟิน
วินวินวิน
นะโอ้เดี๋ยววิน นะ ไปกินอันนี้เป็นหมู อะไรหมูพริกไทยดำครับ ร้อนร้อน โอเคครับต้องขอขอบคุณนะครับรุ่งเรืองหมูกระทะนะที่ให้เราไปถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับวันนี้ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกันด้วยเด้อช่องเที่ยวให้สุดซอยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามีรายการใหม่ สุดครัวนะครับก็ รายการเกี่ยวกับอาหารนี่แหละอาหารการกินนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยเด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บาย
อนาคต
ได้สดซ้อมได้สด